เฉลิมชัยสั่งปลัดเกษตรเครียร์ปัญหาจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรที่เป็นหัวหน้าครัวเรือน เสียชีวิต สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับ Nan banna meang phetch อีกแล้วค่ะวันนี้จะนำเสนอความคืบหน้าเกี่ยวกับ การเยียวยาเกษตรกรที่ หัวหน้าครัวเรือนเสียชีวิตค่ะ นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรมว.เกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าความคืบหน้าการเยียวยาเกษตรกรกรณีที่พบว่าหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรตามทะเบียนเกษตรกรกว่า 100,000 รายเสียชีวิต จะต้องโอนเงินให้ทายาทหรือไม่นั้นโดยหลักที่มอบผู้บริหาร กระทรวงเกษตรไปพิจารณาคือวันนี้เงินเยียวยาที่ช่วยพี่น้องคนไทยที่เป็นเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ดังนั้นการพิจารณาในการเยียวยาไม่ใช่เฉพาะทายาทกลุ่ม ทุกๆกลุ่มแต่อะไรที่ไม่ใช่เงื่อนไข ที่คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ระบุหรือกำหนดมากระทรวงเกษตรมีหน้าที่พิจารณาให้การเยียวยาหมดเว้นแต่กรณีที่คณะกรรมการกลั่นกรองกำหนดเงื่อนไข และหลักเกณฑ์ขึ้นมาแล้วตรงนั้นเราไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะผ่านมติคณะรัฐมนตรีครม.ด้วย ส่วนที่นายทศพรสิริสัมพันธ์เลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสสช.ในฐานะประธานคณะกรรมการกลั่นกรองให้กระทรวงเกษตรไปทำเรื่องยืนยันกับทายาทของครัวเรือนเกษตรนะคะถ้าพ่อแม่เสียชีวิตแต่ลูกยังทำเกษตรอยู่ทางกระทรวงเกษตรสามารถส่งชื่อมาให้ จ่ายเงินได้ นั้นนายเฉลิมชัยกล่าวว่าเราพิจารณาอยู่แล้วบอกแล้วว่าเราคำนึงถึงความเดือดร้อนเป็นหลักส่วนการแจ้งให้ทายาทมาอัปเดตทะเบียนเกษตรต้องถามนายอนันต์สุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงเกษตรในฐานะคณะกรรมการพิจารณาตรงนี้พิจารณาอยู่แล้วและรวมถึง ทั้งเรื่องการอุทธรณ์ซึ่งขอฝากพี่น้องเกษตรกรที่ถูกตัดสิทธิ์ขอให้ท่านไปยื่นอุทธรณ์กับหน่วยงานที่ขึ้นทะเบียนไว้ในแต่ภูมิภาคทุกที่ และขอให้เชื่อมั่นว่าการพิจารณาการอุทธรณ์มีปลัดกระทรวงเกษตรเป็นประธานท่านรู้เป้าหมายความต้องการของรัฐบาลและรู้ความเดือดร้อนของประชาชนมั่นใจว่าจะดูแลให้พี่น้องเกษตรอย่างเป็นธรรมที่สุด ด้านนายอนันต์สุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงเกษตรกล่าวว่ากรณีหัวหน้าทะเบียนเกษตรกรเสียชีวิตมากกว่า 100,000 ราย จะไม่ใช้แนวทางการโอนเงินไปให้ทายาททดแทนเพราะการช่วยเหลือครั้งนี้ช่วยคนที่ยังอยู่และได้รับผลกระทบ ให้ประเทืองชีวิต นี่คือหลักของการช่วยเหลือแต่กรณีที่หัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรเสียชีวิต ผมถามว่าสมมุติพวกที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร พอหัวหน้าครัวเรือนเสียชีวิตครัวเรือนยังทำเกษตรอยู่ไหมถ้าลูกเขายังทำเกษตรอยู่ และเป็นเกษตรกรอยู่ถามว่าควรได้รับสิทธิ์ไหม ไม่เกี่ยวกับพ่อแม่ตายไม่ ตายหรือไม่ตายนะแต่ก็ต้อง ทำการอัปเดตทะเบียน ตอนนี้ผม บอกธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ธกส.ที่บอกมีคนตายเป็นแสนให้ส่งข้อมูลมาที่ตัวเองและ ถ้าขึ้นทะเบียนกับกรมไหนก็จะส่งกลับไปให้ทบทวนเช่นกรมส่งเสริมเกษตรไปตรวจสอบย้อนกลับว่าคนคนนี้ตายเมื่อไหร่ และวันนี้ยังทำเกษตรอยู่ไหม โดยกรม จะทำหน้าที่อัปเดตเองเพราะเจ้าตัวเขาไม่รู้ จริงๆผม ยอมรับว่าการขึ้นทะเบียนเกษตรที่บอกมีการอัปเดตทุกปีนั้นบางทีชื่อไม่ได้อัปเดต แต่อัปเดตปลูกข้าวเมื่อไหร่พันธุ์อะไรเช่นเดียวกันกับการเลี้ยงฟาร์มหมูนะคะเคยมีอยู่12ตัวปีนี้อัปเดตเพิ่มเป็น15ตัว เป็นการอัปเดตข้อมูลทางการเกษตรมากกว่าแต่ ชื่อในทะเบียนไม่ค่อยได้ปรับ คนที่เป็นสมาชิกในครัวเรือนไปอยู่กรุงเทพแล้วก็มี เพราะวัตถุประสงค์หลักของการขึ้นทะเบียนที่ติดตามข้อมูลเกษตรไม่ได้เน้นเรื่องหัวหน้าครัวเรือน พอมีกรณีนี้มาตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อว่า ในเมื่อเพิ่งอัปเดตปี 62-63 เพียงปีเดียวตายเป็นแสนคนดังนั้นต่อไปกระทรวงเกษตรจะทำการเชื่อมข้อมูลกับกระทรวงมหาดไทยเพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นจริงมากที่สุด คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะก่อนจากกันขอให้ทุกท่านผู้ชมทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขสู้ๆกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะชนะทุกสิ่งและประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจค่ะด้วยความปรารถนาดีจากนันบ้านนาเมืองเพชรนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นันบ้านนาด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมมานะคะสวัสดีค่ะ